ประเด็นทางด้านการเมืองช่วงนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งเตรียมจะลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มที่จะมีการทยอยเลือกตั้งอบจ.กันแล้ว
ใช่ เมื่อวานเริ่มสมัครหลายจังหวัดโอ้โฮ
ค่ะ
คึกคักกันมากนะ
ใช่ แล้วก็จะไปคึกคักมากที่สุดก็คือช่วงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ครับ
แน่นอนว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ถูกจับตา แล้วก็มีกระแสข่าวต่างๆเกิดขึ้นนะคะ
อื
แต่ว่าในประเด็นของการช่วยหาเสียงนั้น
ม
บรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่านายทักษิณมีสิทธิ์ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ค่ะท่านแรกเลยนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรถึงการลงพื้นที่ แต่ทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองสามารถปฏิบัติได้ตามข้อกฎหมาย ซึ่งปกติการหาเสียงเลือกตั้ง คนที่เป็นสมาชิกหรือผู้ช่วยหาเสียงสามารถทำได้ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ออกมายืนยันว่าทำได้ก็คือนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอีกหนึ่งแกนนำพรรคเพื่อไทยที่มองว่านายทักษิณมีเจตนาที่ดีในการลงพื้นที่อาจจะช่วยสร้างความมั่นใจ เรียกขวัญ เรียกกำลังใจให้กับผู้สมัครได้ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนั้น ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย ส่วนจะแพ้หรือชนะก็ให้เป็นเรื่องของประชาชนค่ะ
อืม
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งท่านก็คือนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยที่ออกมาระบุบอกว่านายทักษิณมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ ในส่วนของการเลือกตั้งนายกอบจ.หากผู้สมัครแจ้งชื่อนายทักษิณเป็นผู้ช่วยหาเสียงต่อกกต.ประจำจังหวัดก็สามารถทำได้ตามกฎหมาย และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์หาเสียง รวมถึงขึ้นเวทีปราศัยได้ตลอดระยะเวลาของการหาเสียง เช่นเดียวกับการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในอนาคต หากมีการแจ้งชื่อไปตามขั้นตอน นายทักษิณก็สามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่ผู้สมัครแจ้งชื่อไปทางกกต.
ครับ
ว่าให้คุณทักษิณช่วยหาเสียงก็สามารถทำได้
อา คือเราก็ได้เห็นกรณีเช่นนี้กับพรรคการเมืองอื่นอย่างอดีตพรรคก้าวไกล ก็เห็นคุณธนาธรซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้
ค่ะ
คุณช่อพรรณิการ์ก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณทักษิณก็จะได้เห็นนี่แหละเลือกนายกอบจ.ในหลายจังหวัดนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้เรียกว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะเป็นสนามการเลือกตั้งที่แข่งขันกันดุเดือดทีเดียวติดตามบรรยากาศต่อเนื่องค่ะ
ใช่ครับ แม่ แล้วเมื่อสักครู่กินข้าวต้มนะหิวด้วย <chuckles>
หิวอีกแล้ว